เคยมีอาการปวดที่บริเวณน่องขากันบ้างไหมครับน่องขา ตรงนี้นะครับจากการยืนนานๆบางคนยืนนานๆเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะหรือเดินเยอะๆครับหรือคนที่วิ่งเยอะๆพวกนี้ก็จะมีอาการเกร็งที่น่องตรงนี้โดยที่บริเวณปลีน่องเนี่ยตึงมากเลยเราจะมาแก้อาการกันง่ายๆด้วยตัวเองลองมาทำตามนี้นะครับ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
ทีนี้ก่อนที่เราจะมาดูตัวกล้ามเนื้ออยากให้ดู anatomy มันก่อน anatomy มันคือตัวเนี้ยเห็นกล้ามเนื้อตรงนี้ไหมอันนี้เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อ gastroc gastroc ก็คือกล้ามเนื้อที่ใช้ในการถีบปลายเท้าตรงนี้ลงโทษนะครับนี้นะถีบปลายเท้าลงนี้เห็นไหมฮะมันมันหดตัวมันจะเกร็งดังนั้นเวลาที่เรายืนก็คือเราเกร็งขาอยู่ตลอดเวลามันจะขึ้นเป็นลำแบบนี้ยืนนานๆถ้ากล้ามเนื้อไม่แข็งแรงก็จะตึงและปวดได้เนาะซึ่งกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ มันจะเกาะจากตรงนี้ครับจากตรงนี้เลยบริเวณเนี่ยหลังข้อพับตรงนี้นะแล้วก็มาถึงที่บริเวณส้นเท้าตรงนี้ใครมีอาการตึงอยู่เดี๋ยวมาทำตามนี้เลยเพราะว่าจริงๆเนี่ยอาจจะมาจากตัวหลังล้าวลงขาด้วยก็ได้นะแต่เราจะแยกยังไงว่ามันเป็นจากน่องหรือเป็นจากหลังอยากรู้ไหมมาทำตามนี้ครับมาลองมาดูนะวิธีการแยกง่ายๆนะแยกง่ายๆเลยก็คืออย่างแรกถ้าเป็นอาการตึงจากตัวน่องนี้จริงๆเนี่ยเราเขย่งพวกนี้มันจะยิ่งเจ็บมากขึ้นนะจะยิ่งตึงและปวดนะครับใครที่เขย่งแบบนี้แล้วปวด เนี่ยใช่เลยนะครับบางคนที่เป็น รองช้ำหรือเอ็นร้อยหวายอักเสบพวกนี้ก็ มาทำตามพวกนี้ก็จะช่วยลดอาการปวดได้ด้วยนะเพราะว่ากล้ามเนื้อพวกนี้ทำงานหนักเกินไปแต่ว่าในกรณีที่ถ้าเผื่อมันเป็นมาจากหลังนะเป็นมาจากหลังทำแบบเมื่อกี้แล้วมันไม่ปวดแต่ถ้าเราทำแบบนี้นะ อย่างนี้นะครับก้มตัว แล้วก็เหยียดขาขึ้น มีอาการตึงร้าวแป๊บแสดงว่าน่าจะมาจากหลังนะน่าจะเกี่ยวกับหลังนะครับแบบนี้ แล้วตึงแป๊บอย่างนี้ แก้ที่หลังด้วยอย่าแก้ที่ขาอย่างเดียวโอเคมาเริ่มกันครับวิธีการ ให้เราใช้พวกสเปรย์พ่นเขาก่อนเลยถูไปที่ตัวกล้ามเนื้อก่อนเลยนะครับให้มันทั่วๆผมทำไปทั้งสองขาเลยแล้วกันนะครับ แบบนี้ใครใช้เป็นสเปรย์อะไรก็ได้นะก็สามารถเอามาทำรวมด้วยได้หรือจะเป็นบาล์มก็ได้นะครับ อ่าก่อนจะไปนวดเอ่อก่อนจะไปยืดให้นวดก่อนเบาๆนะให้กดไปที่ตัวกล้ามเนื้อตรงนี้ เนี่ยปุ่มกล้ามเนื้อมันจะอยู่ตรงนี้เป็นจุดเกาะกล้ามเนื้อนะครับกดตรงนี้จะตึงมากเลยนะกดให้ถูกนะครับ โอเคนะ ได้ไหมครับพอได้ไหมนี่แบบนี้ กดไล่ขึ้นไป ขึ้นลง สามถึงห้า รอบนะครับเอาถึงแค่ตรงนี้ก็พออันนี้เราเน้นที่ gastroc อย่างเดียวเลยนะ มันจริงๆมันจะมีกล้ามเนื้ออีกมัดอยู่ข้างๆชื่อ soleus นะแต่เราเน้น gastroc ก่อน โอเคนะครับพอได้เนาะ ผมนวดให้ดูฝั่งเดียวขาเดียวนะอีกขานึงค่อยไปดูไปนวดเองนะครับนี้ทางด้านข้างด้านใน ด้านในเราก็กดตรงนี้ นี่อย่างนี้ กดห้าวินะครับ ห้าวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้รู้สึกตึงๆก็พอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เวลากดจะเห็นขอบกล้ามเนื้อชัดเจนมาก นะครับ อ่า ทีนี้ ทางด้านในไปละ ด้านนอกกดยังไง กดอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ อ่า ถ้าใครไม่ชอบนวดเดี๋ยวข้ามไปยืดเลยแล้วกันนะครับ พอได้ไหม ทีนี้เวลาที่คนที่บอกว่ายืนนานๆแล้วมักจะปวดนะ เราอาจจะต้องมาใช้วิธีการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรง ซึ่งเดี๋ยวจะ challenge ให้ด้วยตอนหลังนะครับ พอได้เนาะ เดี๋ยวจะสอนให้ด้วยนะ ว่าต้องทำยังไง เห็นนะครับ หรือถ้าไม่ถนัดนิ้วโป้งรู้สึกเจ็บใช้อุ้งมือก็ได้ กดลงตรงนี้ เห็นนะ พอได้เนาะ เราเคลียร์ไปแล้วว่าถ้าปวด จากหมอนรองกระดูกทำไง และถ้ามันปวดจาก น่องทำยังไงนะฮะ ทีนี้เราจะมายืดน่องกันแล้วนะ วันนี้เราจะแก้ที่น่องก่อนนะ แก้ที่น่องให้เริ่มจากอย่างนี้ครับ นั่งประมาณนี้ก่อน แล้วก็ก้มแตะปลายเท้า โอ้ยมันไม่ถึงอ่ะ อย่างเงี้ย ดูออกไหม ไม่ถึงทำไงใช้ belt อ่า เข็มขัดทั่วไป เข็มขัดกระเป๋าเดินทางก็ได้ครับ หรือ belt โยคะเลยก็ได้นะ เหยียดขาตรงๆ แล้วก็ ตึงประมาณนี้ นี่เห็นไหมฮะ ตรงน่องก็จะตึงมากนะครับ ดึงเข้ามาข้างในนิดๆ อย่างเงี้ยมันจะตึงเยอะเลย ค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ แล้วผ่อนทำสามถึงห้ารอบนะครับ หลังจากเรานวดเบาๆแล้ว ก็ช่วยทำให้อาการเกร็งอาการตึงเนี่ยดีขึ้นได้ โอเคเนาะ พอได้ไหม โอ้ยเนี่ยตึงมากเลยนะครับ อันนี้ท่าที่หนึ่งเนาะ อึบอึบอึบ ลองทำตามนะครับ อันนี้เริ่มต้นก่อนนะ ได้นะ โอเค ท่าที่สอง เราอยากให้มันตึงมากขึ้นให้เราทำอย่างนี้นะครับ ผมทำข้างเดียวนะ แต่เวลาไปถ้าใครตึงสองข้างให้ทำสองขาเลยเนาะ อ่า ประคองไว้เหยียดขาขึ้นกระดกปลายเท้าลงมา ตึงไหมครับ ตึงเนาะ แล้วก็อยากให้มันตึงมากยิ่งขึ้น เอาคล้องเข้าไป เหมือนเดิม แล้วก็ยืดขึ้นอย่างนี้ ค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ แล้วก็ผ่อนช้าๆนะครับ ไม่เกร็งนะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้า ยืด แล้วก็ผ่อน โอเคไหมครับ ได้เนาะ ยืดปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ผ่อน ได้เนาะ ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ไปเรื่อยๆ ยี่สิบ ผ่อน สามถึงห้ารอบแค่นั้น มันก็จะเริ่มคลายละ พอได้เนาะ ต่อมา มาท่านี้ครับ ไปดูด้านหลังเลยนะ ไปดูด้านหลังนะ ด้านหลังตรงนี้นะ นั่ง นั่งทับส้นเท้าตรงนี้ลงนะครับ นั่งทับส้นเท้าตรงนี้ลง ใครที่มีรองช้ำเนี่ย ท่านี้ดีเลยนะครับ ทับลงไปนะ แบบนี้ ค้างไว้ นะ ดูทางด้านข้างก็จะเห็นว่า เนี่ย มันจะทับตรง ตรงบริเวณปลายเท้า งอนิดนึง เห็นไหมครับ เห็นเนาะ ประมาณนี้นะ ค้างไว้ประมาณสักยี่สิบ แล้วก็ผ่อน แล้วก็ขยับใหม่ ทับใหม่ ตัวตรงๆนะครับ แบบนี้ พอได้เนาะ โอเคไหม ทีนี้ต่อนะครับ เราจะเริ่มไปทางด้านหลัง ตั้งคานสี่ขาแบบนี้แล้วเหยียดขาขึ้นในลักษณะนี้นะครับ อ่า ปลายเท้านะ ดูที่ปลายเท้านะ จะเริ่มขยับ ปลายเท้า ส้นเท้านะครับ แปะกับพื้น สลับซ้ายขวาแบบนี้ แบบนี้ ระวังลื่นนะ ถ้าใครใส่ถุงเท้า แบบนี้ แล้วถ้าเผื่ออยากให้ตึงมากขึ้นนะครับ กดลงไปให้เท้าติดพื้นเลยนะ ให้ส้นเท้าติดพื้นนะ แบบนี้ นะครับ ค้างไว้ แล้วก้มตัว ก้มตัวลงมาแบบนี้จะตึงมากขึ้น ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบ ผ่อนกลับมา สามถึงห้ารอบเนาะ ผ่อนกลับมา โอเคไหมครับ พอได้เนาะ ว้าว ตึงมากเลยนะ แล้วก็พัก แบบนี้ โอเคไหม พอได้นะ พอได้นะ ทีนี้ถ้าอยากให้มันตึงมากยิ่งขึ้นอีกนะ ตึงมากยิ่งขึ้นอีกทำไง ทำงี้ครับ เหยียดขาขึ้น ก้มตัวแล้วใช่ไหม ตึงแล้วใช่ไหม ค่อยๆขยับตัวเข้ามาแบบนี้ ตึงเลย ตึงขาเลย ขยับเดินขึ้นมา เดินขึ้นมาแบบนี้นะครับ ค้างไว้ แล้วก็เดินกลับไป แล้วก็พัก สุดยอดมากเลย รู้สึกว่าชาไปหมด <laughs> ถ้าใครเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นทำท่านี้ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อเป็นแค่ตึงน่องอะทำได้เลย โอเคไหม ทีนี้ใครไม่ถนัดท่าไม่อู้ท่าเมื่อกี้ผาดโผนมาก น่าจะเหมาะกับคนอายุไม่เกินสี่สิบ ถ้าจะเป็นคน อายุเยอะขึ้นมานิดนึง ให้ยืนท่ายืนก็ได้ ท่ายืนก็จะทำแบบนี้ครับ ขาข้างที่เราต้องการยืดไว้ข้างหลัง ขาข้างที่เราจะไม่ได้ยืดนะ ไว้ข้างหน้า แล้วก็มือนะ วางที่ผนัง แล้วก็ค่อยๆ เหยียดขาไปข้างหน้า ตัวตรงๆ แอนหลังนิดนึง ค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับ นะฮะ อันนี้คือการล้มนะครับ พอได้เนาะ จริงๆเราก็สามารถยืนห่างผนังแล้วก็อย่างนี้ได้เลยเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเรามีผนังก็จะช่วยได้เยอะ นะครับ แล้วก็ผ่อน ยืด ผ่อน โอเคไหมครับ พอได้เนาะ หรือบางคนก็จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถที่จะใช้พวกอุปกรณ์ช่วยก็ได้ เช่น ไม้ยืนพวกนี้น่าจะเคยเห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็ยืนได้เลย แบบนี้ไม่ยาก อ่ะยืนหน้าผนังแล้วก็ให้ยืนก่อนนอนวันละประมาณสัก สิบนาที ยืนครั้งรอบละประมาณหนึ่งนาทีถึงสองนาทีแล้วก็ลง แล้วก็ยืนใหม่น่องตึงๆช่วยได้เยอะนะครับ รวมไปถึงการ ฉีดสเปรย์ เข้าไปด้วย ฉีดเข้าไปด้วย แล้วก็อย่าลืมถูนิดนึง นวดเข้านิดนึง นะครับ มันจะเย็นมากเลยนะ จริงๆฉีดครั้งสองครั้งก็พอให้มันเย็น โอเคไหม แบบนี้นะครับ อ่า พอได้นะ แค่นี้ อาการตึงน่องทุกเย็นก็ดีขึ้นแล้วนะครับ มันก็จะทำอยู่ประมาณสักห้านาทีต่อขาข้างหนึ่ง ช่วยได้เยอะ ทีนี้ที่บอกว่าเวลาทำแล้ว เอ่อ มันก็จะกลับมาปวดอีกใน ในอีกวันพอไปยืนเนาะ เราต้องทำให้น่องเราแข็งแรงครับ วิธีการทำให้น่องแข็งแรงไม่ยาก ให้เริ่มจับอย่างนี้ก่อน ยืนอย่างเงี้ย เขย่งปลายเท้าขึ้น เห็นไหมฮะ เห็นน่องขึ้นเป็นลำยัง เห็นยัง แล้วก็ลงช้าๆ ขึ้น ลง ขึ้น ลงแบบนี้นะครับ แค่นี้เอง แล้วถ้าเราเก่งแล้วเราก็ไปยืนอยู่บน สเต็ป หรือว่าบันไดก็ได้เนาะ สมมุติว่าอันนี้เป็นบันไดนะ พอดีไม่ได้ไปถ่ายตรงที่มีบันได ระวังล้มนะครับ ยืนที่บันได มัน อันนั้นมากเลย เห็นไหมฮะ ก็ค่อยๆปล่อยลงช้าๆ ขึ้น แล้วก็ลง ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันทำได้ไหม เดี๋ยวพาทำ อ่า น่าจะได้อยู่นะ ดูนะ อย่างนี้ครับ โอ้ อันนี้เป็นรถเข็นเลยนะนะ อย่างนี้ฮะ แล้วก็ทิ้งลงแบบนี้ ดูออกไหม ได้นะ เขย่งขึ้น แล้วก็ลง เอาที่ราคาก่อน ดูออกเนาะ บันไดนะฮะ บันได จินตนาการว่ามันคือบันได นี่จะออกไปดูบันไดเลยดิ โอเคไหม ประมาณนี้ ประมาณนี้คือทำบ่อยๆ วันหนึ่งให้ได้สักร้อยครั้งเนี่ย อาการตึงน่องจะดีขึ้นมาก เพราะกล้ามเนื้อมันจะแข็งแรง ยืนได้นานขึ้น แข็งแรงขึ้น และ firm ขึ้นด้วย
ก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราอย่างเสมอมานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจคอนเทนต์ดีๆมีสาระใช้ในการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันแบบนี้ท่านสามารถติดตามพวกเราได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือทาง TikTok นะครับโดยพิมพ์ชื่อว่าบัณฑิตกายภาพส่วน YouTube Channel ท่านสามารถพิมพ์ค้นหาในชื่อว่าบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับส่วนท่านที่ใช้ ไลน์ นะครับก็สามารถจะติดตามพวกเราได้ทาง ไลน์ Woom นะครับโดยพิมพ์หาคำว่าแอทบัณฑิตฟิสิโอนะครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ